สวัสดีครับพี่น้องครับ
เคยเห็นแล้วบ่เชียงใหม่นะ
ยังบ่เคยจักเทื่อ
<laughs> นี่แหละเชียงใหม่
คลิปนี้ชายน้อยกับเจ๊รัตน์นะครับ มาฮอดจังหวัดเชียงใหม่แล้วครับพี่น้องครับ นี่เป็นอำเภอเมืองแล้วบ่เจ๊
อำเภอเมือง
เดี๋ยวกลับกล้องกันเด้อ รถช่างเด่นนี่อยู่ข้างหน้าครับ โอ้ นี่ครับ อันนี้ภูเขาเด้นี่เนาะเจ๊
แม่น พระธาตุดอยสุเทพ
ภูเขาครับนี่
บ่ได้พาชายน้อยขึ้นไป
อันนี้
เห็นแต่ยอด เทิงพระธาตุดอยสุเทพมันจะมีอันดอยปุย
ดอยสุเทพไป
ดอยสุเทพแล้วก็ดอยปุย
ผู้ใดไปเผาอิหยังอยู่เทิงภูเขานะ คือควันหลายแท้
<laughs> ขี้เมฆ ขี้เมฆ
เมฆบ่
เออ
เอา มันคืออยู่ใกล้ๆยอดภูเขาแท้นะ
มันก็อยู่ใกล้ยอดแล้วเนาะ หน้าฝน
บ่ บ่เคยเห็นจักเทื่อครับพี่น้อง ป้องปาย มากับเจ๊รัตน์นี่พา ห้วย สิอ้อมประเทศไทยแหละครับพี่น้องนี่ พี่น้องก็หลายคนว่าจังหวัดนั้นจังหวัดนี้มาบ่ เพิ่นว่า ไปหมดครับ ไปหมดนี่ ขนาดเชียงใหม่เชียงรายก็ยังมา
เออ ขอแต่จะเมื่อยนั่งรถ ชายน้อยลาวบ่เมื่อยดอก ลาวนอน
นอน นอนแล้วเนาะ
ลาวนอน
แต่นอนก็บ่หลับดอก
ขึ้นรถได้บ่หลับ หันกลนตาดตาดอยู่ เออ
โกนแกล้งซื่อ
กลแกล้ง <laughs> กลแกล้ง เออ มันมีอยู่บ่กลแกล้ง
แกล้งซื่อตัว
งามอยู่บ่เชียงใหม่
งาม โอ้ เจ๊รัตน์ คืองามผิดปกติแล้วบัดนี้
เออ ข้อยคืองามผิดปกติ
<laughs>
ถ่ายรูปออกมางาม
ใส่ครีมผิดบ่
อุ้ย สมัยข้อยเป็นสาวข้อยงามกว่านี้
บ่
เดี๋ยวนี้
บ่เห็นรูปตอนเป็นสาวเนาะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ข้อยเฒ่าละ
มื้อนี้ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ กับเจ๊รัตน์
ค่ะ
กับช่างเด่น มาอยู่ที่อำเภอ
อำเภอฝาง
อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้อง โอ้ย เดินทางเนาะ
อยู่กลางหุบเขา
มื้อวาน เจ๊ มื้อวานนี่อยู่อุตรดิตถ์ มื้อนี้มานี่ มื้อนี้มาอยู่เชียงใหม่ครับ มาเฮ็ดอิหยังครับช่างเด่น
มาใส่สายพานคู่
มาใส่สายพานคู่
ใส่สายพานคู่ให้กับรถคูโบต้า DC 105
แม่น
คันที่กำลังเกี่ยวอยู่พุ้นครับ มันเป็นจั่งใดเพิ่นคืออยากใส่สายพานคู่
ติดนะบ้าง ติดคอ ติดคอ
มัน
คอแล้วก็เลยอยากใส่
เพิ่นใส่เกียร์ดงเกียร์ดันมันเรียบร้อยหมดแล้วบ่
บ่
ยัง แต่ว่าสิลองใส่สายพานคู่ไปเบิ่งก่อน
แม่น
นี่ครับ สายพานคู่เตรียมมาจาก
ทางนี้เพิ่นยังได้เกี่ยวข้าวอยู่เด้
ยังเกี่ยวข้าวอยู่ครับทางนี้ จะเป็นข้าวพันธุ์หยัง
ภูเขาก็รอบๆเนาะ ใส่หน่อยเนาะ
ภูเขาครับ เบิ่งภูเขาพี่น้อง อำเภอฝางครับ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ครับ โอ้ เชียงใหม่เนาะ
อันนั้นมันน้อยอะ
ครับ มาแล้วครับ คูโบต้า DC 105 คันนี้ก็เกี่ยวก็ยังเดิมๆ นะครับ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นนะครับ ก็อยากใส่เป็นร่องคู่นะครับ แต่ว่าทางอู่นะครับ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิได้ผลหรือบ่นะครับ เพิ่นให้ใส่ก็ใส่นะครับ เกี่ยวก็ยังเกี่ยวเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่เป็นสายพานร่องคู่นะครับ
มันจะติดนะ
อ๋อ
แต่ตอนกลางวันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
แต่
ตอนชื้นๆ เย็นๆ เนี่ย
อ๋อ พอเย็น ตกเย็นมาสักหน่อยนี่เริ่มมีอาการเนาะ
ครับ
ติดคอ มันถ้าเสริมไม่เกี่ยวมันจะเป็นแบบนี้แหละ มันจะไม่จบ แต่ก่อนผมก็เสริมให้ลูกค้าเหมือนกัน แต่ที่ผมขี้เกียจเข้าไปแก้ เขาบอกว่าเขาก็อยากให้ได้ใจ แต่นั่นนะ มันบอกว่ามันได้แค่นี้
ครับ วันนี้อู่ประสิทธิโชคการช่างครับ มาติดตั้งเป็นสายพานคู่ ร่องคู่ครับ
คู่แล้ว ไม่ใช่ว่ามันไม่ติดแล้วอัดเข้าอย่างเดียวนะ ระวัง
ครับ เสริมใบเกี่ยวครับ
แต่เรื่องกำลังฉุดนะ ฉุดดีอยู่แล้วล่ะ แต่ผมทำมาไว้ให้นะ ก็คือถ้ามันมีปัญหาก็ใส่ของมันได้เหมือนเดิม
มื้อนี้ชายน้อยรถเกี่ยวกับช่างดินครับ มาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เลยเนาะ
เชียงใหม่
จากสกลมาเชียงใหม่ครับ
เขตรอยต่อเชียงรายมั้ง
ครับ
เกือบแล้ว
เกือบจะเข้าเชียงรายแล้วครับ
เท่ากัน
เท่ากัน
เชียงใหม่ 100 กว่าโล เชียงราย 100 กว่าโลเท่ากัน
แถวนี้เกี่ยวไร่เท่าไหร่ครับพี่
ได้ 600
600 อ๋อ ครับ ก็พอๆ กันเนาะ สวัสดีครับพ่อครับ สวัสดีครับ ครับ มาใส่ชุดสายพานร่องคู่นะครับ คูโบต้า DC 105X ครับ
ตัวเมืองเนี่ย ตรงนู้นน่ะ เข้าในตัวเมือง
งั้นหนูจะไปหากินน้ำ
อย่างนี้ไปก็ได้พี่ แต่มันเป็นถนนแบบนี้
ครับ วิธีการเปลี่ยนก็เปลี่ยนบ่ยากครับ เปลี่ยนโมเล่นะครับ ขอแค่มีโมเล่ก็เปลี่ยนได้
อยู่เวียงแก่นนะ เสร็จอาทิตย์นี้ เอาตัวเก่าขนขึ้นรถเลย
เอาไหน พี่เอาเข้ามาไว้ เฮ้ย รถยังไม่ได้จอดเดี๋ยว
จอดตรงหัวขวัญนี่เลย
ถึงเข้าไปอีกกัน
ช่างเด่นครับ 105X เนี่ยแต่งครบเซ็ตเนี่ย ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่
105X บ่ 36,500
36,500 มีเกลียวดัน คอสปริง สายพานคู่ ตู้เบา
ทดสเตอร์
ทดสเตอร์ ออเกอร์ให้นำ รับประกันอีกคือเก่า
ครับ รับประกันคือเก่า
แต่อันนี้เจ้าของรถครับ เพิ่นก็ค่อยๆ ใส่ไปเรื่อยๆ เกลียวก็เป็นเกลียวเดิมเสริม ใบเกลียวครับ
เอาไปวะ
มื้อนี้มาติดชุดสายพานร่องคู่ครับ
ใบเสร็จเฮาอยู่ไสประมาณ
ติดตั้งแล้วก็ทดสอบครับ